โอ้โห ชิบหายหมดแหละ
ชิบหาย
พี่อันหมูกระทะก็
เอ้ย
เอ้ย
เอ้ยยกไปเลยเอ้ยเอ้ยตั้น
โดนสิ
ยกไปเลย
ไปแล้วกู
ยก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 
เห็นไหมอยู่นี่เลย
เฮ้ยอย่าว่าเว้ย
เฮ้ย
เอ้ย
อย่าฟ้อน
นั่นไง นะ ขอเต็มหัวเลย
กูไม่รู้สึกเช้า วันนี้ไม่ไหวแน่กู ไปนอนแล้วนะ
อ่ะ
ไม่ไปเลยพรุ่งนี้ไปเลยไม่ต้องล็อกห้องนะ
ห้องไหนไม่ต้องรอห้องนะห้องไหนเออ817
718อีก 718เมาเนี่ย
718 เออ
เฮ้ยตามมาหน้าห้องเลยนะ
เมาอ่ะ
บอกว่าเจ็ดแม่
รับเซลล์มีใครไทยไหม ไม่มีอ่ะ
เดี๋ยว
เฮีย
เปิดแอร์ให้เย็นเลยนะ
เฮ้ยพี่น้องเลยเนี่ย พี่น้องผมเหรอ
น้องพี่หา
นี่เหรอเจ็ดแม่ ไปปะเนี่ย
ไปไหน
ไปแล้ว
โหเมาขนาดนี้มันต้องไปแล้วล่ะ
เฮ้ยผมยังเหลืออยู่
ไปไหน
เมาไหม แล้วพูดเองว่าไม่เมา
พี่รุธอ่ะพี่รุธไปเปล่า
ไม่เมา
ไม่เมา
ไอ้โทรหา นั่นพี่รุธ
บูด โทรศัพท์หาย
ฮะ
เฮ้ยถ่ายอยู่
ลืม
ลืม
เท่าโนโบที่เปิดเบอร์ได้ว่านครปฐมมันมีกี่คน
โอ้ยแว่นไปคุยโทรศัพท์ไปแว่นไป
ไอ้แจ๊ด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 เนี่ย
แม่งเมาเลย โอ้
ไอ้เหี้ยมึงไม่เมาแล้ว
โคตรมั่วเลยไอ้เจ็ดแม่
ไอ้ที่รอนะ
โอ้ยมึงไม่ต้องมาบอกเขาก็ไม่สงสัยมึงหรอก
คนมีมารยาท
ไป โอ้ไปเลย ไปเลยด้วยกันทั้งคู่เนี่ยผัวเมียเนี่ย ไป
เหรอ เขาตีภรรยาสาธุ
ฟิล์มนู่นฟิล์มนู่น